พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตรัสไว้ว่า อนิมิตตมนัญญาตัง มัจจานังอิทะชีวิตัง กสิรัญจะปริตตัญจะ ตัญจะทุกเขนะสัญยุตัง แปลความว่า ชีวิตของสัตว์ทั้งหลายในโลกนี้สั้นนิดเดียว ลำบากยากเข็ญและมีทุกข์มาก แต่ก็ไม่มีเครื่องหมายให้รู้ว่าจะต้องตายเมื่อใด ชีวิตของมนุษย์และสัตว์โลกอื่นๆ ย่อมดำเนินไปสู่จุดหมายปลายทางเดียวกัน คือความตาย อันความตายนี้ถือว่าเป็นจุดจบของชีวิตทุกชีวิต ไม่มีผู้ใด สัตว์ใดหลีกพ้นไปได้เลย เกิดมาเท่าใด มีชีวิตอยู่เท่าใด ก็จะต้องตายเท่านั้น ไม่มีขาด ไม่มีเกิน และไม่มีเหลือแม้แต่ชีวิตเดียว นี่คือสัจธรรมที่จริงแท้แน่นอนของชีวิต ความจริงชีวิตนี้ไม่ยืนยาวนัก กล่าวโดยเฉพาะชีวิตของคนเรา ส่วนใหญ่ก็อยู่ไม่เกิน100 ปี ที่เกินกว่านั้นก็มีน้อยเต็มที ที่ระยะกาลของชีวิตมีสั้นมียาวนั้น ก็เป็นไปตามความรู้สึกของคนเท่านั้น เช่น ใครมีอายุใกล้ๆ100 ปี ก็ถือว่ามีอายุยืน ใครตายแต่ยังเล็ก ก็ว่ามีอายุสั้น แต่แท้ที่จริงแล้วอายุ100 ปีนั้นก็ยังนับว่าน้อย เมื่อเทียบกับอายุของสิ่งไม่มีชีวิตอื่นๆ เช่น ภูเขาแผ่นดินเป็นต้น แต่ในระยะสั้นของชีวิตนี่แหละ ชีวิตต้องพบกับความทุกข์ยาก ลำเค็ญแสนสาหัส ต้องผจญกับภัยต่างๆ นานา ตั้งแต่เกิดเลยทีเดียว ทั้งภัยภายนอกอันเกิดจากธรรมชาติแวดล้อม จากหนาว ร้อน ลม แดด เกิดจากมนุษย์ด้วยกัน ทั้งภัยภายในอันเกิดจากความเจ็บป่วย ความแก่ชรา และจากการถูกกิเลสบีบคั้นนานาประการ ดังนั้น มนุษย์เราจึงหาวิธีบำบัดทุกข์ บำบัดภัยเหล่านั้นกันอย่างสุดกำลังของตน เป็นการเพิ่มทุกข์ลำเค็ญให้แก่ตนเข้าไปอีก กว่าจะเอาชีวิตมาได้แต่ละชีวิตดูแสนยากแสนเข็ญจริงๆ นอกจากนั้นคนเราก็ไม่อาจรู้ล่วงหน้าได้ว่าชีวิตของตนจะจบสิ้นลงเมื่อใด ด้วยลักษณะอาการอย่างไร เพราะชีวิตนี้ไม่มีเครื่องหมายบอกล่วงหน้าว่าจะต้องตายเมื่ออายุเท่านั้นเท่านี้ และด้วยอาการอย่างนั้นอย่างนี้ ก็เพราะชีวิตนี้ไม่คงอยู่ได้นาน ไม่มีเครื่องหมายบอกให้รู้ว่าจะตายเมื่อไร ท่านจึงแนะนำว่าพึงรีบใช้ชีวิตที่ยังเหลืออยู่นี้ให้เป็นประโยชน์ให้มากที่สุด คือทำประโยชน์เพื่อตนเองและเพื่อผู้อื่นให้มากและโดยเร็ว ลดเลิกความเห็นแก่ตัว ความตระหนี่ ความไม่ดีไม่งามต่างๆลง แต่เพิ่มพูนความดี เพิ่มพูนความเสียสละ ความอบอ้อมอารีให้มาก เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ตนมีอยู่นั้น พอความตายมาเยือนเข้าแล้ว ก็นำติดตัวไปไม่ได้เลย แต่ไม่ใช่เป็นไปในลักษณะที่เมื่อเห็นว่าจะต้องตายแน่แล้ว ก็รีบใช้ชีวิตให้คุ้มค่า รีบกอบโกยให้มาก รีบหาความสุขสำราญให้อิ่มหนำก่อนตาย การทำเช่นนั้นเป็นการใช้ชีวิตที่สิ้นเปลืองโดยใช่เหตุ ไม่คุ้มกับที่ได้เกิดมาเป็นคนกับเขาครั้งหนึ่ง ชีวิตของเรานี้สั้นนัก และก็ผ่านไปไม่น้อยแล้ว เวลาของชีวิตยังเหลืออยู่ไม่มากเลย หากมัวเสียเวลาหรือมัวหาความสำราญอยู่อีก ชีวิตนี้ก็จะไม่เหลืออะไรไว้ให้อนุชนรุ่นหลัง หรือให้ลูกหลานได้ชื่นชมเลย นอกเสียจากกระดูกและขี้เถ้าเท่านั้นเอง พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงตรัสสอนเป็นปัจฉิมโอวาท ก่อนที่จะเสด็จดับขันธปรินิพพานว่า วยธัมมาสังขารา สังขารทั้งหลายมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อปมาเทนะสัมปาเทถะ ท่านทั้งหลายจงยังประโยชน์ให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทเถิด เพราะฉะนั้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงตักเตือน ให้เรา ดำเนินชีวิตด้วยความไม่ประมาท ชีวิตของเราก็จะเป็นชีวิตที่ดี เป็นชีวิต ที่ประเสริฐ สรรพสิ่งอยู่แค่วิบัติ สรรพสัตว์อยู่แค่ตาย สูทั้งหลายอย่าประมาท ขอเจริญพร